สวัสดีค่ะ สวัสดีเดือนแห่งความรักนะคะ วันนี้อยู่กับน้องยุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูมไมสโตร์สาขาลำลูกกาค่ะ และด้านหลังของยุ้ยนั่นเองนะคะ ก็เป็นเจ้า MG EXTENDER กระบะแคปนะคะ รุ่นท็อปเกียร์ธรรมดาของเราเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะยุ้ยจะพามาชมนะคะ แล้วก็สเปคคร่าวๆของเจ้ารถกระบะคันนี้นะคะ เดี๋ยวรอรับชมกันนะคะกันค่ะ ค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ น้องกระบะ MG EXTENDER นะคะ รุ่น Giant Cab ของเราค่ะ เป็นตัวท็อปนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ เครื่องยนต์ สองพัน เทอร์โบดีเซลนะคะ เห็นน้องคันบึกบึนขนาดนี้นะคะกำลังแรงม้าน้องสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า แล้วก็แรงบิดของเจ้าน้องคันนี้นะคะ มาถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรเลยนะคะ รับรองว่าออกตัวเร่งแซงได้ไม่แพ้ใครเลยค่ะ และเรามาดูกันค่ะว่าจุดเด่นของเจ้ากระบะแคป MG EXTENDER ของเราคันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้น้องยุ้ยจะพารับชมกันนะคะ สำหรับเจ้ากระบะแคปของเราคันนี้นะคะ มากับการเปิดประตูแคปได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะคะ นี่นะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับเจ้าเบาะหนังสีทูโทนแบบนี้ นะคะ ยังไม่เพียงพอ มันยังไม่เพียงพอเท่านั้นนะคะ เรามาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด สิบ นิ้วนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทุกรุ่นด้วยนะคะ อย่างที่ยุ้ยบอกไปนะคะว่ากระบะแคปของเราห้องผู้โดยสารกว้างขวางขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะมาพร้อมกับนี่เลยอย่างที่ยุ้ยบอกไปเป็นเกียร์ manual นะคะ มีถึง หก สปีดเลยค่ะ แล้วก็ขับขี่ง่ายมากๆด้วยนะคะ ยังไม่พอค่ะ เรายังมีถุงลมนิรภัยให้ถึง สี่ คู่หน้าเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่ยุ้ยกล่าวไปของ MG ของเรานะคะ รุ่นท็อปขาดไม่ได้เลยคือระบบ i-SMART ค่ะ ซึ่งแคปคันนี้ก็มีระบบ i-SMART ด้วยนะคะ ที่สามารถโทรเข้าโทรออก เช็คสถานะตัวรถและสั่งสตาร์ทรถเปิดแอร์คอยได้ค่ะ สำหรับพื้นที่ท้ายกระบะของเราคันนี้นะคะ กว้างถึง หนึ่งจุดเก้า เมตรนะคะ ซึ่งบรรทุกของได้ถึง สาม ตันเลยนะคะ และ ยังไม่เพียงพอเท่านั้นนะคะ เจ้าคันนี้ยังมากับตัวกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ นี่แล้วก็ท้ายของเรานะคะ ก็ยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิม มีกันชนให้นะคะ พร้อมไฟท้ายนะคะ MG ของเรานะคะยังมีระบบความปลอดภัยมาให้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นตัว เอ บี เอส หรือตรวจสอบความผิดปกติของลมยางนะคะ คันนี้ก็มาให้ครบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นกันค่ะว่ายุ้ยจัดอะไรให้คุณลูกค้าค่ะ ค่ะ ขอย้ำราคานะคะ เจ้า MG กระบะ Extender Giant Cab ของเราคันนี้นะคะ มากับราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งวันนี้ยุ้ยไม่ขายค่ะ ยุ้ยมีส่วนลดให้คุณลูกค้าเลยถึง สองแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ราคาเหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เฮ้ เรามีโปรโมชั่นพิเศษที่เร้าใจให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีดาวน์ค่ะ จ่ายจบเพียง สามพัน บาทนะคะ น้องยุ้ยก็เลือกแต่งเต็มให้แบบนี้เลยนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบ อยากจะออกรถนะคะ เพื่อไปทำอาชีพนะคะ สามารถแจ้งน้องยุ้ยได้เลยนะคะ ยุ้ยมีโปรโมชั่นติดตู้ทึบหรือติดคอกให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะ หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ดาวสูงๆ ดอกเบี้ยน้อยๆ ก็สามารถบอกน้องยุ้ยได้เลย จัดให้ของแถมไม่ตัดแม้แต่รายการเดียวเลยนะคะ ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เจ้ากระบะแคป Extender ของเรา ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับใครนะคะ ที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ทัก inbox มาสอบถามน้องยุ้ยได้นะคะ น้องยุ้ยมีเจ้าหน้าที่นะคะ อธิบายการใช้งานตัวรถนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ติดต่อด้านไฟแนนซ์ดูแลคุณลูกค้าเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ยุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องยุ้ยด้วยนะคะ คลิปต่อไปยุ้ยจะพาไปชมรถคันไหนนะคะ แล้วก็ยุ้ยจะส่งมอบคันไหนแต่งเต็มแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณ